หนาวโห ตม. ไม่ยอมให้เข้า เอ้า แนวใดอะ มีอะไรหายไปจากชีวิตคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ใช่ค่ะ หน้าหนาวมันหายแซ็บไปเลย หายไปเหมือนตายละกั๋น หายเหมือนตายละ ตายขว้าง เหมือนตายละแป๊ะ เดี๋ยวนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหน้าหนาวกันค่ะ แต่จะเป็นการโฟนอินนะคะ เพราะว่าคุณหน้าหนาวไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้เตียค่ะ สวัสดีค่ะคุณหน้าหนาว สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณหน้าหนาว เสียงมันมานะคะ อ่ะ ตรงประเด็นเลยค่ะ คุณหน้าหนาวไม่ผ่าน ตม. ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันบ่หื้อข้าเจ้าเข้าเจ้า โอ้ อู้แล้วอู้แหม อู้แล้วอู้แหม มันต้องหื้อเข้าอีห่านี่นะ ข้าเจ้าก็ว่า เออ เข้าหน้อยเนาะเจ้า มันเป๋นหน้าตรงหน้าตี้ข้าเจ้า ข้าเจ้าต้องเข้าแล้วอี้เนาะ ว่ามันจะเดือดจะฮ้อนกั๋น มันจะก้องหาอี้นะ มันต้องหื้อข้าเจ้าเข้าอีกหรอกนี่นะ คุณหน้าหนาวพูดจาดีกับเขาไหมคะ โอ้ อู้จาดีเจ้าว่า โอ้ ข้าเจ้าขอเข้าหน้อยนะเจ้าเนาะ โอ้ มันก็ว่า โอ้ ไปได้จะได อี้มันมองต๋าจะหาได้เรื่องไปได้จะได มันบีบคอเจ้า มันงอกคอเจ้า จะไปเยียะเอาจะได มันว่าจะอี้ โอ้ ข้าเจ้าใจ๋สั่นหมดนะ แต่ดิฉันได้ยิน โอ้ คนสาปเสพมานะคะ ว่าคุณหน้าหนาวเนี่ยไปอู้สัตย์อู้ขว้างใส่เขาอะค่ะ โอ้ย จะไปอู้สัตย์อู้ขว้างจะได อีตั๋วหั้นนะมันอู้สัตย์อู้ขว้างใส่ข้าเจ้า โอ้ มันยกแขวหอข้าเจ้าหั้นนะ โอ้ ดิฉันก็ฟังเขาเล่ามาแหมกำนึ่งอะค่ะ เฮ็ดเพชร เพชร เค็ดพิจารณาจอดใกล้ไตร่ตรองนิดนึง มีคนบอกว่าคุณหน้าหนาวอะ ซื้อน้ำพริกหนุ่มมาฝาก ตม. แต่น้ำพริกหนุ่มมันบูด โอ้ ตะปานบูดอะกะ อาจจะได้ไม่จะมาบูด ข้าเจ้าลุกขึ้นมาปุ๊บ ปายฝ้ามาปุ๊บ ก็จะแผวมากะบูดอะกะ เขาไม่จะได้มากิ๋นหัวบูดได้กะ เอายัดตู้เย็นหั้น ของทุกอย่างที่ใส่ในตู้เย็นไม่มีวันบูด คุณ ตม. อาจจะจ๋ำหน้าคุณหน้าหนาว เพราะว่าหน้าคุณหน้าหนาวอะ หน้าเหมือนหมา พี่เขาก็หน้าเหมือนหมาค่ะ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง คุณหน้าหนาวจะเข้ามาประเทศไทยไหมคะ ก็ขอคิดดูก่อน ขอกอยดูสักกำนึ่งอะนะคะ ถ้าเข้าไปอะ ส่งหวันให้ดิฉัน ตานสตวงให้ดิฉัน อยากจะฝากอะไรไปถึง ตม. คนที่ไม่ให้คุณหน้าหนาวเข้าในครั้งล่าสุดอะค่ะ ไม่มีอะไรจะให้ค่ะ นอกจากคำว่า เจ๊ง แค่นี้ โอเค